สวัสดีครับผมมิสเตอร์สกรีชาเนลรปรกดไลค์กด s ับส c r ร b e ด้วยอา uh, my channel is free style วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องความสุขเรื่องเล่าของความสุขนั้นความสุขของคุณคืออะไรนะฮะคำถามที่ทุกคนที่อยู่มีในใจนะครับคนรวยก็บอกว่ามีเวลาว่างถึงจะมีความสุขนะครับ ชาวเกษตรเขาบอกว่าถ้าเก็บเกี่ยวดีจึงมีความสุขนะครับคนพิการเขาบอกว่าแค่เดินได้ก็มีความสุขนะครับคนตาบอดบอกว่าการมองเห็นจึงเป็นความสุขนะครับพนักงานเขาบอกว่าการได้หยุดงานคือความสุขนะครับหมอเขาบอกว่ารักษาคนหายแล้วมีความสุขขอทานบอกว่ามีข้าวกิน ก็มีความสุขนะฮะเข้ากินนะฮะนักเรียนบอกว่าสอบติดมหาลาัยคือความสุขนะครับคนป่วยก็บอกว่ากังมีชีวิตอยู่คือความสุขนะครับหากความสุขตั้งอยู่บนสิ่งที่แปรพันสักวันมันจะกลายเป็นทุกข์นะครับความสุขที่แท้จริงจึงอยู่กับการที่รู้จักปรับเปลี่ยนจิตใจให้เป็นสุขได้ในทุกเวลารู้จักพอ จึงเป็นความสุขนะฮะเรารู้จักโพก็คือจึงเป็นความสุขนะครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์สุกฤษน่โปรดก,กดไลค์กดติดต่อโดยกด s u b s c ส i b e ด้วยครับกดติดตามด้วยครับอ่า uh, my facebook Edward m a x o f บ b ายบาย thank you very much see you again my channel is next time When In me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go, all I do is fall. Feels like I With your love, find my rest.